สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาแกงกะทิเด้อจ้า สิ่งแรกเฮาก็สินะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกง ให้มันแตกมันก่อนเด้อจ้า พริกแกงบ่ต้องหลายดอกเด้อจ้า เพราะว่าพริกแกงเฮาตำเองเนาะ มันจะเผ็ดไป มันสิบ่แซ่บ ก็ใส่ผักตามมีตามเกิด <laughs> กะทิก็แตกมันประมาณนี้แล้วเด้อจ้ะ เพิ่มเข้าไปอีกจักหน่อย แล้วสิใส่ผักลงไปเด้อจ้ะ เป็นฟักทองกับแครอท ก็เพิ่มน้ำเข้าไปเด้อจ้ะ เติมน้ำเข้าไปหน่อย ก็สิรอจะว่าฟักทองกับแครอทเนาะมันสุก จังสิมาใส่ สุดท้ายก็คือสิเป็นกุ้งจ้ะ เป็นกุ้งสด แล้วก็สิเป็นบักแข้ง ก็เป็นพวกผักหอมๆ ก็จังสิปรุงรสเด้อจ้ะ ทำอาหารตามใจปากเราเองเด้อจ้ะ ตอนนี้ฟักทองกับแครอทก็สิเริ่มสุกแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะมาปรุงรสกันเนาะ น้ำตาลจ้ะ กินหวานจักหน่อย ช้อนครึ่ง ผงปรุงรส อายิโนโมโตะ เกลืออยู่ไหนเนาะ เกลือ โอ้ย ใส่เยอะไปเค็ม เกลือจ้ะ นิดหน่อยจะไม่ใส่น้ำปลา ค่อยเพิ่มฟักทองเข้าไปเด้อ ตอนนี้จะเอาบักแข้งลงไป แข้งกับพริกซอย ก็เหมือนแกงกะทิ แกงเผ็ดกะทิ กุ้ง อีกสักพักหนึ่งจ้ะ เราจะมาชิมรสก่อน พอดีเลยจ้ะ ทุกอย่างก็ลงตัวแล้วจ้ะ ตอนนี้เราก็จะใส่กุ้ง กุ้งครึ่งกิโลจ้ะ ไปเลย ยังบ่โคเล่เด้อจ้าเด้อ ยังเหลือกะทิอยู่นิดหน่อย แล้วค่อยเอามาราดตอนจบ เพราะว่าลดความเผ็ดหน่อยจ้ะ พริกแกงก็ส่ำแกงเผ็ดนี่แหละเนาะ เมื่อวานก็เป็นเมนูฉู่ฉี่ปลาทูเนาะ เผ็ดว่าซั่น เขาเจ้าก็สู้กิน มันก็มาเฮ็ดเผ็ดๆ อีกละ อีกมื้อหนึ่ง คิดว่ากุ้งสุกแล้วจ้ะ นี่ ถูกใจได้ที่แล้วนะ ในนี่สิมีใบมะกรูด พริกซอย แล้วก็ต้นหอม ใบโหระพา ใส่ลงไปเลยจ้ะ จากนั้นก็เดือดนิดหน่อยก็ตักเสิร์ฟได้จ้ะ เพราะว่าฟักทองกับแครอทของเราก็สุกเต็มที่แล้วจ้ะ เป็นกับข้าวง่ายๆ นั่นแหละจ้ะ นะ ประมาณจัก เดือดจักประมาณสักพักอีกจ้ะ ก็จะนะ เสียดายกะทิจ้ะ ใส่ให้หมดเลย เพราะว่าใดๆ ก็เอามาใส่แล้วเนาะ เรียบร้อย อันนี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้ว ก็เป็นกับข้าวง่ายๆ นั่นแหละจ้ะ นะ ปิดไฟจ้ะ เพราะว่ากับข้าวเก่าก็ยังมีอยู่เนาะ เป็นขาหมู กินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อจ้ะ ทำอาหารง่ายๆ เด้อจ้ะเด้อ แต่ต้องอร่อย โอเค โอเคเด้อจ้า เป็นอาหารง่ายๆ วันนี้ ก็สิบอกว่าเป็นแกงเผ็ดก็ได้เนาะจ้าเนาะ ใส่ผักที่มันมีที่เฮามีในบ้านนี่แหละจ้ะ ทุกอย่างทำอร่อยก็อร่อย ทำไม่ให้อร่อยก็ไม่อร่อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ พบกันคลิปหน้าแล้วจ้า สวัสดีจ้า